เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับนิจายระบบคัดลอกพศปานะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ขอบเขตผู้จงโคพันบางคนภายในกายเทียมเฟิงไฮพวกเขาต่างก็มีพรสวรรค์ประชนด้านความแข็งระดับสูงสุดและหลังจากเย่เทียนทำการตรวจพบพรสวรรค์ดังกล่าวเขาก็จะทำการคัดลอกพรสวรรค์เหล่านี้ทันทีและแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าหากมันมีพรสวรรค์ประชนระดับสูงสุดประเภทอื่นๆเย่เทียนก็จะทำการคัดลอกมันมาเช่นกันหลังจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางออกจากภูเขาบูเฟิงที่อยู่ในสำนักงานใหญ่ของนิกายเทียนเฟิงไฮจากนั้นก็เดินทางไปยังรอบๆของอาณาจักรเทียนรินซึ่งเขานั้นได้เดินทางไปยังทุกพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบความเจริญรุ่งเรืองมันมีเมืองใหญ่จำนวนเวทั่วที่มีทัศนะคล้ายคลึงกับเมืองจีวูและยังมีตลาดการค้าที่สำคัญที่รวบรวมการซื้อขายส่วนใหญ่เอาไปและเย่เทียนยังได้เดินทางไปยังสถานที่ที่มีขอบเขตผู้จงโคพันรวมตัวกันอยู่แต่ในแต่ละครั้งนั้นการเก็บเกี่ยวที่เย่เทียนได้รับมันน้อยไปอย่างมากและมันแทบจะมีโอกาสน้อยไปอย่างมากที่จะหาผู้ตนที่มีพรสวรรค์ประชนระดับสูงสุดอยู่แต่อย่างไรก็ตามมันนั้นก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขาได้พบเจอมันเป็นครั้งคราวและเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนก็ได้คัดลอกพรสวรรค์ประชนด้านความแข็งแกร่งระดับสูงสุดมากขึ้นเรื่อยๆและมันยังรวมถึงพรสวรรค์ประชนระดับสูงสุดประเภทอื่นๆอีกด้วยมากมายและในที่สุดหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งยุคอาณาจักรเย่เทียนก็ได้ทำการคัดลอกพรสวรรค์ประชนด้านความแข็งแกร่งระดับสูงสุดและพรสวรรค์ประชนระดับสูงสุดอื่นๆได้มากเพียงพอที่จะสามารถหลอมรวมพรสวรรค์ประชนระดับสูงสุดเหล่านี้ได้แล้วซึ่งการหลอมรวมพรสวรรค์ประชนระดับสูงสุดนั้นมันมีความเจ็บปวดไปอย่างมากเพราะความเร็วในการหลอมรวมก็ช้าไปอย่างมากเช่นกันมันเหมือนกับว่าเย่เทียนเพิ่งจะรับพรสวรรค์ในการคัดลอกมาในตอนแรกแต่เย่เทียนก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเพราะถ้าหากเขามีพรสวรรค์นิรันดร์จำนวนมากศักยภาพและรากฐานของเขาก็จะรับการปรับปรุงอย่างรวดเร็วยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ในตอนที่เขาได้รับพรสวรรค์นิรันดร์แห่งอายนะมามันนั้นสามารถทำให้เขาดูดซับพลังงานแห่งน้ำและทำให้เขาเหนือกว่าชยะคนอื่นไปอย่างมากและแม้แต่ในขอบเขตผู้จงโคพานเขานั้นก็ยังถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดแต่ถ้าไม่มีพรสวรรค์นิรันดร์แห่งความหายนะหลังจากที่เทียนทารวงเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพานเขาก็คงจะไม่ต่างจากผู้ตนคนอื่นมากนักดังนั้นจะสามารถจินตนาการได้ว่าพรสวรรค์นิรันดร์นั้นมีความหมายต่อขอบเขตผู้จงโคพันไม่แค่ไหนและมันก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของขอบเขตผู้จงโคพันด้วยกันอาณาจักรเทียนดินแห่งนี้นั้นกว้างใหญ่ไปอย่างมากแต่เขาก็ไม่เคยพบเห็นผู้ตนที่มีพรสวรรค์นิรันดร์มาก่อนบางทีมันอาจจะไม่มีผู้ตนที่พรสวรรค์นิรันดร์อยู่หรือมันอาจจะหายากมากเกินไป และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวออกมาแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเย่เทียนนั้นก็จะกลายผู้เป็นคนแรกที่ครอบครองพรสวรรค์นิรันดร์ตบนบ้าหลังจากนั้นเป็นเวลาอันยาวนานเย่เทียนก็ได้ทำการหลอมรวมพรสวรรค์อปชนด้านความแข็งแกร่งระดับสูงสุดที่มีจำนวนมากเข้าด้วยกันและในท้ายที่สุดแล้วมันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายตุ้มพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทพละกำลังหรือพรสวรรค์อปชนนิรันดร์ประเภทพละกำลังได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วพรสวรรค์อปชนนิรันดร์ประเภทความแข็งแกร่งเมื่อเห็นพรสวรรค์ดังกล่าวเย่เทียนก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากซึ่งพรสวรรค์อปชนนิรันดร์ดังกล่าวนั้นมันมีระดับที่ใกล้เคียงกับระดับเยี่ยมการของพรสวรรค์ในการคัดลอกไปอย่างมากและในขอบเขตระดับผู้จงโคพานพรสวรรค์ระดับนี้นั้นมีประโยชน์ไปอย่างมากกับเย่เทียนมันนั้นเป็นพรสวรรค์นิรันดร์ซึ่งพรสวรรค์ดังกล่าวนั้นยังมีความเชื่อมโยงกับโลกนิรันดร์โดยตรงและบางทีมันอาจจะเป็นพรสวรรค์ระดับสูงสุดก็เป็นไปได้หลังจากนั้นเย่เทียนก็ลองกระตุ้นใช้งานพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทความแข็งแกร่งดูซึ่งมันทำให้ความแข็งแกร่งของเขานั้นเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วซึ่งมันเทียบได้กับทักษะบอโซนในขอบเขตพุ่งแข็งสุดประเภทความแข็งแกร่งได้เลยซึ่งนี่เป็นเพียงผลลัพธ์ของการเปิดใช้งานพรสวรรค์เท่านั้นด้วยพรสวรรค์อปชนนิรันดร์ประเภทความแข็งแกร่งเราจะสามารถสร้างทักษะบอโซนในขอบเขตผู้จงโคพันได้ในเวลาที่เรานี้จะแน่นอนเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเย่เทียนเลือกจะไม่เดินทางไปที่นิกายเทเฟิงไฮแนนทีเพื่อทำการเรียนรู้เกี่ยวกับปาเทนยาแต่เขายังคงทำการหลอมรวมพรสวรรค์อปชนระดับสูงสุดต่อไปเพราะท้ายสุดแล้วเขาก็ได้ทำการคัดลอกพรสวรรค์อปชนระดับสูงสุดอื่นๆมามากมายซึ่งพวกมันนั้นต่างก็เป็นพรสวรรค์อปชนระดับสูงสุดประเภทพื้นฐานดังนั้นในครั้งนี้เขาจะสามารถได้รับพรสวรรค์นิรันดร์ในประเภทจะแน่นอนล้อมรวมล้อมรวมล้อมรวมเย่เทียนได้ทำการล้อมรวมอย่างต่อเนื่องซึ่งเขานั้นแทบจะไม่ทำการฝึกฝนแม้แต่น้อยเพราะเขาได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการล้อมรวมพรสวรรค์และในทุกครั้งที่เขาทำการล้อมรวมพรสวรรค์เขานั้นก็จะมีความสุขไปอย่างมากหรือเมื่อเวลาผ่านไปอีกไม่นานเย่เทียนก็สามารถให้กำเนิดพรสวรรค์นิรันดร์ขึ้นมาได้อีกจำนวนมากพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทความเร็วพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทการป้องกันพรสวรรค์นิรันดร์ประเภททองคำพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทอัคคีด้วยความเด่นของพรสวรรค์นิรันดร์เย่เทียนก็ได้กลายเป็นอัจฉริยะระดับสูงสุดที่เหนือกว่าอัจฉริยะคนอื่นภายในอาณาจักรเทียนดินอย่างแท้จริงแต่ก็แน่นอนว่าเขาจำเป็นจะใช้เวลาในการเติบโตอีกยาวนานกว่าที่เขาจะสามารถเติบโตจนถึงระดับแข็งแกร่งได้เพราะท้ายที่สุดแล้วพรสวรรค์มันก็คือพรสวรรค์ดูดีมันไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนของขอบเขตการเพาะและความแข็งแกร่งได้มันนั้นจะได้เห็นถึงศักยภาพที่เขามีเท่านั้นและในวันนี้ เย่เทียนก็เดินทางมาที่ภูเขาเทียนเฟิงภายในนิกายเทียนเฟิงไฮจากนั้นก็เดินทางเข้าสู่ภูเขาจูจาเพื่อทำการศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับตัวตนของปาเจียวจางอีกครั้งซึ่งในที่แห่งนี้เย่เทียนได้ทำการนั่งสมาธิบนแท่นดอกบัวและเริ่มที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของปลาเจียวจางตัวนี้อีกครั้งซึ่งภายในอดีตนั้นเขาจะสามารถตระหนักได้ถึงกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดบางอย่างของโลกนิรันดร์ได้แต่มันราวกับว่าเขาเนี่ยได้ถูกแยกออกจากกันด้วยอุปสรรคที่ไม่สามารถมองเห็นได้และทำการกีดกั้นกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดด้านความแข็งแกร่งของโลกนิรันดร์ให้เกิดการต่อต้านเย่เทียนซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเย่เทียนเท่านั้นแต่มันยังรวมถึงผู้ตนทุกคนอีกด้วยแต่ตอนนี้หลังจากที่เย่เทียนได้มีพรสวรรค์นิรันดร์กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์เหล่านี้ก็ไม่ทำการต่อต้านเย่เทียนอีกต่อไปมันนั้นปล่อยให้เย่เทียนสามารถทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ได้อย่างเต็มที่และด้วยพลังของพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทพละกำลังมันก็ทำให้ความเข้าใจของเย่เทียนในการเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดประเภทความแข็งแกร่งนั้นได้รับการยกระดับจนถึงระดับน่าเหลือเชื่อและในช่วงเวลาสั้นๆการเก็บเกี่ยวของเย่เทียนก็เกินกว่าจินตนาการก่อนหน้านี้ไปอย่างมากช่างเป็นระดับความเข้าใจที่รวดเร็วไปอย่างมากและด้วยความเร็วเช่นนี้เราเกรงว่าอีกไม่นานเราคงจะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ประเภทพละกำลังได้แล้วซึ่งมันจะสามารถทำให้เราสร้างทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคปันขึ้นมาได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่ก็แน่นอนว่าการพยายามสร้างทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันจากการเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์นั้นไม่ใช่เรื่องดีเพราะหากเป็นทักษะแนวเขตผู้จงโคพันเช่นนั้นมันจะมีความอ่อนแอมากเกินไปและการปรับปรุงความแข็งแกร่งของบานก็จะไม่สูงมากนักดังนั้นเสียหลายคนจึงเลือกที่จะทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะมีระดับความเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมซึ่งในกรณีนี้ทักษะแนวเขตผู้จงโคพันของพวกเขาก็จะสว่างมากกว่าเดิมไปอย่างมากทักษะแนวเขตผู้จงโคพันที่ถูกสร้างขึ้นแนวเขตผู้จงโคพันทั่วไปนั้นเป็นเพียงทักษะขอบเขตผู้จงโคพันระดับทั่วไปซึ่งยังมีทักษะที่เหนือกว่าทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันทั่วไปมันนั้นเป็นทักษะแนวเขตผู้จงโคพันระดับสูงซึ่งทักษะทั้งสองนี้มีความแตกต่างกันไปอย่างมากและสิ่งที่เทียนต้องการสร้างก็คือทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันระดับสูงซึ่งนี่ก็คือการแสวงหาพละกำลังสำหรับเขาและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างช้าๆและในชั่วพริบตาเวลาหลายอาณาจักรก็ได้ผ่านไปสำหรับขอบเขตผู้จงโคพันแรกมันนั้นถือเป็นเวลาที่สั้นไปอย่างมากมันนั้นอาจจะเป็นเวลาในการรับปราแต่ถ้าหากเป็นเมื่อก่อนเย่เทียนก็คงจะสามารถก้าวหน้าได้เป็นอย่างมากแน่นอนและในตอนนี้เองในที่สุดเราก็สามารถเข้าใจได้แล้วเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและก็ตกใจเล็กน้อยเช่นกันนี่มันผ่านเวลาไปแค่ไหนกันซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้คะแนนสมทบไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เขาก็สามารถจะได้ถึงกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ได้อย่างแท้จริงซึ่งขอบเขตผู้จงโคพรคนอื่นที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปาติวจางปตรอพวกเขานั้นจะต้องใช้คะแนนมากกว่าหลายสิบเท่าเพื่อมีความหวังในการว่าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ให้ได้ ซึ่งมันก็แปลว่าความเร็วในการเข้าใจของเขานั้นมันได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากและเมื่อเย่เทียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของเรรันได้แล้วเย่เทียนก็ยังไม่ได้พยายามทักษะบาชนผู้จงโคพันขึ้นมาแต่เขาเลือกที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของเรรันต่อไปเขานั้นจึงได้คะแนนสมทบมากกว่าสองแสนคะแนนดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องรีบรอเขาต้องการที่จะใช้คะแนนสมทบมากกว่าสองแสนคะแนนเหล่านี้จนหมดเพื่อที่จะทำให้ระดับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกรันนั้นมีระดับที่สูงขึ้นซึ่งในเวลานั้นเย่เทียนก็จะสร้างทักษะบาชนในขอบเขตผู้จงโคพันที่เป็นระดับสูงสุดขึ้นมาและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วและในช่วงพริบตาเวลาหนึ่งยุคอาณาจักรก็ได้ผ่านไปและในช่วงเวลานี้เย่เทียนก็ได้ใช้คะแนนสมทบไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนซึ่งระดับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์มีระดับที่สูงกว่าในอดีตตั้งไม่รู้กี่เท่ามันนั้นมีความแตกต่างเหมือนกับหยดน้ำกับแม่น้ำสายใจมันเกือบจะเพียงพอมากแล้วแต่ขอบเขตของเรายังคงต่ำเกินไปเหมือนยากที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของนิรันดร์ต่อไปได้ถึงเวลาที่เราจะสร้างทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาแล้วและยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าเย่เทียนได้คิดไปในใจณเมืองทินปูเย่เทียนได้เริ่มทำการล่าถอยและฝึกฝนภายในคฤหาสน์ของเขาเพื่อเริ่มการสร้างทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาแต่ก็แน่นอนว่าทักษะบาชนผู้จงโคพันด่านไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากอากาศอย่างน้อยมันก็มีทิศทางของมันซึ่งเย่เทียนนั้นกำลังจะสร้างทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันระดับสูงโดยอ้างอิงมาจากทักษะบาชนแนวเขตผู้แข็งสุดของเขาเองเพื่อทำการล้อมรวมมันกับเขตต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ซึ่งทักษะบาชนในระดับผู้แข็งสุดประเภทความแข็งแกร่งทักษะบาชนผู้แข็งสุดแขนแห่งการทำเวลาหรือทักษะบาชนผู้แข็งสุดประเภทความแข็งแกร่งอื่นๆซึ่งเมื่อรวมกับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะบาชนผู้แข็งสุดเหล่านี้ควบคู่ไปกับการใช้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ในสุดมันก็จะสามารถให้กำเนิดทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาได้แต่การเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของนิรันดร์นั้นเป็นเรื่องที่ยากเป็นอย่างมากและกระบวนการการทำเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์นั้นจนไปถึงการสร้างทักษะขอบเขตผู้จงโคพันมันก็ใช้เวลาที่ยาวนานไปอย่างมากแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันนั้นก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและด้วยระดับความเข้าใจของเย่เทียนที่เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์แถมยังครอบครองพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทพละกำลังดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่เย่เทียนจะไม่ใช้เวลานานเกินไปในการสร้างทักษะบาชนแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาและในช่วงพริบตาเวลาสิบอาณาจักรก็ได้ผ่านไปและในวันนี้ในที่สุดเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการสร้างทักษะบาชนผู้จงโคพันขึ้นมาได้ซึ่งมันนั้นยังเป็นทักษะบาชนผู้จงโคพันที่เหนือกว่าทักษะบาชนผู้จงโคพันระดับที่ห้าที่ใช้โดยทั่วไปอีกด้วยเย่เทียนได้ตั้งชื่อให้กับทักษะบาชนผู้จงโคพันนี้ว่า ทักษะกระต่อสู้เทียนจีซึ่งมันเป็นทักษะที่สามารถยกระดับพลังต่อสู้ได้ถึงระดับสูงสุดและยังมีพลังงานของกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์อีกด้วยและเมื่อใดก็ตามที่เย่เทียนได้ทักษะกระต่อสู้เทียนจีนนี้ความแข็งแกร่งของร่างกายของเย่เทียนก็จะพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าและทั่วทั้งร่างกายของเขาก็เปรียบเสมือนกับอาวุธสังหารที่สามารถทำลายล้างทุกสรรพสิ่งและในขณะที่ทำเข้าใจทักษะกระต่อสู้เทียนจีเย่เทียนก็มีความเข้าใจชัดเจนว่าเขานั้นสามารถใช้ทักษะกระต่อสู้เทียนจีนดีเพื่อทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคบังกันห้าได้ตลอดเวลาซึ่งเขาจะเลือกได้ว่าจะยกระดับร่างกายหลักของเขาหรือร่างกายคารอกของเขาได้เท่านั้นซึ่งมันไม่สามารถยกระดับได้ถึงสองต่อตนและนี่ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของกฎเกณฑ์เช่นกันดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนจึงปล่อยให้ร่างกายหลักของเขานั้นทำการยกระดับก่อตุ้มร่างกายของเย่เทียนเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาภายใต้อิทธิพลของทักษะบาชนผู้จงโคภาทักษะกระต่อสู้เทียนจีซึ่งมันได้เท่ากับการรองรองทักษะบาชนผู้จงโคภาเขาด้วยกันดังนั้นร่างกายของเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพจากต่อเนื่องและภายใต้อิทธิพลของพลังงานอวเพศและพลังงานจากแรงต้นกำเนิดจำนวนไปทั่วก็ได้หลั่งไหลมาจากทะเลต้นกำเนิดพุ่งเข้าสู่ผิวหนังห้าของมือและหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายหลักของเย่เทียนเพื่อช่วยเย่เทียนนั้นสามารถทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งคุณภาพให้สำเร็จก่อนหน้านี้แรงต้นกำเนิดของทะเลต้นกำเนิดเย่เทียนแทบจะไม่สามารถขัดเกลามันได้เลยแต่ในเวลานี้ภายใต้อิทธิพลบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้มันนั้นได้ทำการเปลี่ยนแปลงแรงต้นกำเนิดของทะเลต้นกำเนิดเพื่อให้ง่ายต่อการขัดเกลาของเย่เทียนซึ่งนี่นะคือประโยชน์ที่ได้รับมาจากการยกระดับขอบเขตจากการยกระดับขอบเขตผู้จงโคบางขั้นหกเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคบางขั้นห้านั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งคุณภาพที่ยอดเยี่ยมมากเกินไปและเย่เทียนยังได้ทำการฝึกฝนร่างกายไฮนะที่ในขอบเขตระดับสูงซึ่งเมื่อคือทักษะมือต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังให้อยู่ในขอบเขตสมบัติระดับแรกได้สำเร็จบวกกับการสร้างทักษะบาชนผู้ยงโคภาที่เป็นทักษะบาชนผู้จงโคบางระดับสูงอีกตู้ดังนั้นขอหน้าดังกล่าวความแข็งแกร่งของเย่เทียนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่สามารถสะเทือนโลกได้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นเป็นเวลาที่ยาวนานเย่เทียนก็ได้บรรลุขอบกันหน้าและสามารถเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคบางขั้นห้าได้อย่างเป็นทางการความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเรามันอยู่ไกลเกินกว่าขอบเขตผู้จงโคบานขั้นห้าระดับโลกไปไปอย่างมากและว่ากันว่าผู้นำลึกลับของกอรังภูคามินแห่งความแห่นะและกอรังสุสานดับแห่งสวรรค์นั้นก็เป็นขอบเขตผู้จงโคบานขั้นห้าเช่นกันและถ้าหากเราต้องการที่จะสานพวกมันเรานั้นจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนเย่เทียนคิดกับตัวเองซึ่งนี่ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งแต่มันนั้นเป็นความจริงในตอนที่เขาอยู่ในขอบเขตผู้จงโคบานขั้นหกความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นก็เทียบได้กับขอบเขตผู้จงโคบานขั้นห้าได้แรงแต่ตอนนี้เขาได้ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคบานขั้นห้าเป็นที่ต่อไปแล้วแถมยังสร้างทักษะบาชนผู้จงโคบานขึ้นมาได้อีกด้วยและแม้แต่ตัวของเย่เทียนก็ยังไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นได้ถูกยกระดับขึ้นมากี่เท่าและบางทีความแข็งแกร่งของเย่เทียนอาจจะสามารถเทียบได้กับขอบเขตผู้จงโคบานขั้นสี่ระดับอ่อนแอ เย่เทียนก็คงจะไม่แอกกับพวกมันมากนักและข้อกำหนดในการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นสี่นั้นคือการมีรากฐานการเพาะในระดับที่สูงและท่านทักษะบาชนผู้จงโคพันอย่างน้อยสามทักษะพวกเขาถึงจะถูกเรียกว่าขอบเขตผู้จงโคพันขั้นสี่ซึ่งวิธีการยกระดับขอบเขตการเพาะนั้นเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเพราะเขาสามารถที่จะบ่มเพาะมันได้อย่างช้าๆในเวลาอันยาวนานแต่วิธีการที่ยากที่สุดก็คือการวัดใจทักษะบาชนผู้จงโคพันสามทักษะนั่นเองและยิ่งไปกว่านั้นทักษะบาชนผู้จงโคพันทั้งสามนี้จะต้องไม่ใช่ทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทเดียวกันแต่หากมันเป็นทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทเดียวกันเช่นทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทความแข็งแกร่งไม่เช่นนั้นมันคงจะไม่มีผู้จงโคพันจำนวนน้อยมากที่สามารถกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันระดับที่สี่ได้แม้ว่าเขาจะสามารถสร้างทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทเดียวกันนับสิบทักษะแต่ทักษะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทเดียวกันซึ่งมันจะไม่ส่งผลใดๆมันนั้นก็เพราะการสร้างทักษะบาชนผู้จงโคพันประเภทเดียวกันนั้นมันจะไม่สามารถช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากนักและยังเป็นเรื่องยากที่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพทางร่างกายได้มีเพียงการเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโรคนิรันดร์ประเภทอื่นเท่านั้นและสร้างทักษะบาชนผู้จงโคพันที่มีประเภทที่แตกต่างกันถึงสามทักษะมันนั้นจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพภายร่างกายของผู้ตนมากถึงสามครั้งซึ่งในเวลานั้นพวกเขาจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นสี่ได้สำเร็จซึ่งมันต้องใช้เวลานานไปอย่างมากกว่าขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าจะสามารถกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นสี่ได้และแม้แต่ผู้ตนบางคนก็อาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตของพวกเขามันก็ได้มาจากขอบเขตผู้จงโคพันบางคนนั้นสามารถทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโรคนิรันดร์ได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้นซึ่งพวกเขาจะไม่สามารถที่จะทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโรคนิรันดร์ประเภทอื่นได้อีกทั้งพวกเขายังเคยใช้เวลาหลายปีและทรัพยากรจำนวนไม่ถ้วนเพื่อทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอันแรกด้วยซ้ำและถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอันที่สองแม้แต่เวลาทั้งชีวิตของพวกเขาก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำดังนั้นขอบเขตผู้จงโคพันขันห้าจำนวนมากภายในนิกายที่เวิงไห่จึงไม่มีทางที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นสี่ได้แต่สำหรับเย่เทียนมันนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เขาจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นสี่ได้เพราะเขานั้นมีพรสวรรค์นิรันดร์จำนวนมากมายดังนั้นเขาจึงสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ประเภทต่างๆได้อย่างง่ายดายซึ่งนี่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเขาและในทุกวันนี้ปัญหาเดียวของเย่เทียนก็คือการยกระดับรากฐานการเพาะและการฝึกฝนหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังให้เข้าสู่ขอบเขตความสมบูรณ์แบบระดับที่สองซึ่งขั้นตอนทั้งสองนี้ใช้เวลาที่ยาวนานไปอย่างมากขั้นตอนแรกนั้นมันจำเป็นจะต้องใช้เวลาเราไม่สามารถที่จะเร่งรีบมันได้ แต่ในขั้นตอนที่สองนั้นเราสามารถปล่อยให้ร่างกายคารกของเราทำการฝึกฝนทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักหักพังขั้นที่สองได้ซึ่งเราจะทำการปรับปรุงหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักหักพังทีละขั้นตอนและในขณะที่ร่างกายหลักของเรานั้นจะมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงรากฐานการเพาะจากนั้นก็เดินทางไปที่ภูเขาจูจาเพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยจางเป็นครั้งคราวเย่เทียนได้ทำการวางแผนเอาไว้แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เย่เทียนก็เตรียมพร้อมที่จะทำการโจมตีสัตว์ร้ายหายนะบางตัวก่อนหน้านี้เย่เทียนได้คอยตามหาสัตว์ร้ายหายนะบางตัวมาก่อนซึ่งเขานั้นจะได้พบกับสัตว์ร้ายหายนะบางตัวที่ไม่ได้ทรงพลังมากเกินไปแต่เขาไม่สามารถสังหารสัตว์ร้ายหายนะเหล่านั้นก่อนหน้านี้ได้ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วตราบใดที่เป็นสัตว์ร้ายหายนะที่ดูดซับพลังงานหายนะหนึ่งหรือสองรอบเย่เทียนจะสามารถสังหารพวกมันได้อย่างง่ายดายและส่วนสัตว์ร้ายหายนะที่ดูดซับพลังงานหายนะมากกว่าห้าร้อยครั้งนั้นเย่เทียนก็จำเป็นจะต้องทำการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อทำการสังหารพวกมันแต่สำหรับสัตว์ร้ายหายนะที่ดูดซับพลังงานหายนะมากกว่าพันครั้งนั้นเย่เทียนยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนจึงส่งนักรบของเขาทำการโจมตีสัตว์ร้ายหายนะเหล่านี้ทันทีนรกเปาอันเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้ซึ่งมันมีสัตว์ร้ายหายนะที่ดูดซับพลังงานหายนะหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งอยู่ในที่แห่งนี้ไม่ว่าโรคเปาอันนั้นจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาหายนะข้างใดแต่เย่เทียนก็ทำการปราบปรามกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกใบนี้ด้วยความแข็งแกร่งของเขาแม้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนจะลดลงไปอย่างมากแต่เขามีความมั่นใจไปอย่างมากที่สามารถสังหารสัตว์ร้ายตัวนี้ได้เย่เทียนไม่ต้องการรอจนถึงหายนะข้างใดของโลกเปาอันเพราะมันนั้นใช้เวลานานเกินไปและเขาก็ไม่มีความอดทนที่สามารถรอมันต่อไปได้ตุ้มหลังจากที่เย่เทียนเดินทางเข้ามากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกเปาอันก็ได้ระดับความแข็งแกร่งของเย่เทียนลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นความแข็งแกร่งของเย่เทียนจึงเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขายังคงเหนือกว่าขอบเขตผู้ทรงโคปังกันห้าโดยทั่วไปและในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้พบกับสัตว์ร้ายแหนะดังนั้นเขาจึงได้ทำการทำลายช่องว่างมิติด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวตุ้มสัตว์ร้ายหายนะตัวใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นและมันก็จ้องมองเย่เทียนด้วยความโกรธซึ่งมันนั้นสามารถจดจำเย่เทียนได้เพราะในครั้งล่าสุดเย่เทียนได้เข้ามาทำการรบกวนมันแต่เย่เทียนก็ถูกมันทำการทุบตีและได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับไปแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนจะเดินทางกลับมาในที่นี้อีกครั้งเมื่อเห็นสัตว์ร้ายหายนะตอนนี้เย่เทียนก็ไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปเขาได้ทำการไปใช้งานทักษะบาชนผู้จงโคพันในทันทีซึ่งเมื่อคือทักษะกระโดดสู้เทียนจีทันใดนั้นความแข็งแกร่งทางกายภาพของเย่เทียนก็ได้พุ่งสูงขึ้นและร่างกายของเย่เทียนก็รับการเปลี่ยนแปลงข้างในกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวอย่างไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบได้จากนั้นเย่เทียนก็ถือดาบหายนะดาบกาและฟาดฟันเข้าใส่สัตว์ร้ายหายนะตอนนี้ตุ้ม ร่างกายของสัตว์ร้ายหายนะตอนนี้ได้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ขึ้นโดยเย่เทียนและเลือดจำนวนมากก็ได้หลั่งไหลออกมาหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างเมามันและในช่วงเวลาสั้นๆเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะขอบเขตวู่จงโคบันของเขาและมีดดาบในมือของเขาเพื่อสังหารสัตว์ร้ายหายนะตอนนี้ได้ในทันทีซึ่งนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นและในวันต่อมาเย่เทียนก็ได้ทำการสังหารสัตว์ร้ายหายนะตัวอื่นที่เขานั้นเคยค้นพบมาก่อนดังนั้นเขาจึงมีความมั่นใจเป็นอย่างมากที่จะสังหารพวกมันได้แต่สำหรับสัตว์ร้ายหายนะตัวอื่นนั้นเย่เทียนไม่ได้มีความมั่นใจมากนักเว้นแต่ว่าเขาจะเดินทางเข้าสู่ทะเลต้นกำเนิดเพื่อทำการค้นหาโลกใบใหม่แต่สำหรับเย่เทียนแล้วการเก็บเกี่ยวเหล่านี้ก็พอแล้วสำหรับเขาที่จะสามารถฝึกฝนได้เป็นเวลานานโดยไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่าจะขาดแคลนทรัพยากรเวลาเย่เทียนที่ได้ทำการดูแลล่าสัตว์ร้ายหายนะเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในตอนหน้าดีกว่านะครับเย่เทียนนั้นจะทำอะไรต่อไปกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าแพ้กันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับของครับ